พวกเราทุกคนนะ มีเวลาจำกัดนะ ถ้าตามอายุเฉลี่ยก็ประมาณ 30,000 วัน ก็ต้อง จากโลกไป บางคนไม่ถึงนะ วันเดียวก็มีตายในท้องก็มี ชีวิตเรา ไม่ได้ยาวนานอะไรนักหนาหรอก เราชาวพุทธเราก็ไม่ประมาท พระพุทธเจ้าท่านอุตส่าห์ เตือน จนวาระสุดท้ายของท่าน ให้พวกเราไม่ประมาท นี่ชีวิตเราไม่ยาวนาน เอามาทำประโยชน์ ให้ได้มากที่สุด เอาไว้หลงโลกนะมันไม่ได้อะไรขึ้นมา คนในโลกเขาไม่มีโอกาส ฟังธรรมะไม่มีโอกาสปฏิบัติ เขาก็ไม่เข้าใจความจริงของโลกเขาก็หลงโลกกัน เรามีสติมีปัญญานะ ใช้ความสังเกตดู ในชีวิตเราเนี่ยเราผ่านสิ่งที่เรียกว่าความสุขมาเท่าไหร่แล้ว แม้ความสุขทั้งหลายที่ว่าดีที่ว่าวิเศษ สุดท้ายมันก็ผ่านไป ดูความทุกข์เนี่ย เต็มไปหมดเลย ยังดูของตัวเองไม่ออกนะดูของคนรอบๆตัวเรา คนนั้นแก่คนนี้เจ็บคนนี้ตาย คนนี้พลัดพรากจากสิ่งที่รัก คนนี้ประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ถ้าเราสังเกตลงไปนะในโลก ผู้คนทั้งหลายน่าสงสาร จมอยู่ในกองทุกข์ โดยไม่มีทางออก ก็ทำอะไรก็ตามๆกันไป ที่จะแหวกวงล้อม ของวัฏฏะออกมาได้เนี่ยยาก ยากมากๆเลย ตราบใดที่เราไม่ขวนขวายนะไม่ตั้งใจจริง เราประมาทเพลิดเพลินอยู่กับโลก โลกมันก็หยอดความสุขเล็กๆน้อยๆให้เรา แต่ซ่อนความทุกข์อันใหญ่ไว้ให้เรา คนไม่มีปัญญาก็มองไม่ออก